โครงการ เดอะเบสท์ กิ่งแก้วสุวรรณภูมิ ตั้งอยู่ซอยกิ่งแก้ว 19 อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน รถไฟฟ้า Airport Link และสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งสามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวก ทั้งทางด่วนบุรพาวิถี มอเตอร์เวย์สายกรุงเทพชลบุรี และถนนวงแหวนรอบนอก พัฒนาโครงการโดยบริษัท The Best Property จำกัด บนพื้นที่โครงการเกือบ 9 ไร่ มี Home and Office 4 ชั้นจำนวน 38 ยูนิต ภายใต้คอนเซปต์ บ้านที่ออกแบบมาเพื่อการใช้ชีวิตควบคู่กับการทำงาน ตอบสนองไลฟ์สไตล์เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว และสนุกกับการทำงานได้ในเวลาเดียวกัน ขณะที่เรื่องของความปลอดภัยก็จัดเต็ม ทั้งการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วโครงการ ควบคุมการเข้าออกโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 โรงพยาบาลศิครินทร์ ศูนย์การค้าเมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา เทสโก้โลตัส บิ๊กซี โฮมโปร ตลอดจนสถาบันการศึกษาชั้นนำ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเป็นต้น สำหรับตัวบ้านนั้น ได้รับการออกแบบให้เป็นได้ทั้งที่อยู่อาศัยและออฟฟิศ โดยเน้นประโยชน์ใช้สอยสูงสุดทุกพื้นที่ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ขยายพื้นที่แห่งความสุข เพื่อใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้น ขนาดที่ดินเริ่มต้น 51.6 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 440 ตารางเมตร ประกอบด้วย 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องอาหาร ห้องครัว ห้องแม่บ้าน และจอดรถได้ 3 คัน ในราคาพิเศษเริ่มต้นที่ 12 ล้าน9แสนบาท ถึง 17 ล้าน9แสนบาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 763 7636 และ 063 290 0347 หรือ www.thebestpropertygroup.com ค่ะ